ปอกแขนแหละ
สวัสดีค่ะ
ของคุณต้นนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายโพธิชาแนล FC มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เปิดเลย
ใครเปิด
เปิดเลยป้าทินไป เปิด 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 อะไรไม่เข้านี่เอาเอาแจกทีละช่องแล้วเอาแม่ป้าแตนสีอะไร
สีดำ
สีดำ
ของแจ
เดี๋ยว
สีฟ้า
มันคืออะไร
เอาเอาเอาคนเอาคนละสองอันดีกว่า
สีเลยค่ะพี่จิม
เอาคนละสองอันเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะดำกับชมพู
นี่นะคะ
ดำกับชมพู
มีเซอร์ไพรส์
เอาครบเลยเอา
อ่าเรามี
นี่พ่อสองช่อง
เอาแล้วฟ้ากับ
ไม่ได้
ของใครอีกกัปตันสีอะไร
ชมพู
เอา
ดำ
ดำหมดเลยบ่
ดำหมดเลย
ทำไมเอาคนละครั้งอ่ะลูก
อ้าวสี
สีฟ้ากับชมพูค่ะ
ชมพูกับอะไรนะ
ฟ้า
ฟ้า
พี่จิมไม่เอาสีฟ้าได้ไหม เอาสีดำไหม
คนละคนละสองโมเมนต์บอกคนละสอง
อย่าเอาอย่าเอาสีสดใสไลายมันสีอันนี้
เอาโอเราเอาแล้วเนาะ
หนูเอาสีนี้ลุง
เอาครบแล้วนะ
สีอะไร
สีขาวใครไม่เอาบอก
สีนี่สีนี่
สี่อัน
เอามาเปลี่ยนเลยทุกตัว
อ่าสี่อัน
ขอบคุณค่ะ
อ่าใคร ใครยังไม่ได้เสือสีอะไร
เฮ้ยมันมันเป็นอะไรแบบนี้นะนะ
สีฟ้า
เป็นถุงมือ
ของยายสมอสีชมพู
อู้ยืดดี
สีชมพู
เป็นปลอกแขน
แท้
อ่า ขอบคุณคุณต้นนะครับ คุณต้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณต้นนะคะที่มอบปลอกแขนให้พวกเรานะคะ
เอาเหลียวเหลียว ใครอีก
เฮ้ย มันเป็น
ไอ้ปะอีด
ผู้ชาย
นี่ไง
อีดให้อีดมันอีด
สีอะไร สีดำ
สีดำกับสีขาวน่ะ
ขาว
บีบืนซีนระบบกาเตอร์อะไร
ผู้หญิงสีชมพู
ปะอีด
เฮ้ย
ขาวดำขาวเลย
ยืดดีนะเนี่ย
ปะอีดจี
เหลือใครเหลือใคร
หัวยืดดีมากเลยอ่ะ
คืออะไรกัปตัน
อีดกันโทรก็ได้
กัปตันจะบอกว่าถ้าแม่มาต่อยใส่ได้ทุกคนก็ใส่
มานา มานาใครรับไว้อะ
เบกาเตอร์อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบกาเตอร์
มันเป็นยังไง มาถึงไหนความยาวฮะ
เดี๋ยวนะพี่โจพี่โจพี่โจไปไหนอะ
อ๋อ
อีซีเท่าแล้วก็นายซีเอง
โอเคเลย
ใครมั่ง
ถึงนี่เลย ถ้าแม่มาต่อยใส่ได้ก็คือคนอื่นก็ใส่ได้นะคะ
เปิดที่ยึงจะแน่ทำมาหืม
นี่ มันก็จะกันมือดำด้วยนี่
อันนี้คืออะไร
โจสีอะไร
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ปอกแขนปอกแขนคุณต้น
ยังเอาสีดำของใน
สีดำของในแล้วก็สีเนื้อบอก
อืม
เหลือใคร
แบบนี้ใช้ได้ไหม
ก็สีดำ
หนูได้แล้วหนูเหลือแต่ใน
แล้ว
สี
คะ
บอกแล้วเราต้องซักบ่อยไหม
อะไรแม่
ไม่ต้องซักหรอก
เหรอ
ไม่เอาสีดำ
เราขดสกปรก
เอาสีดำคุณพ่อล่ะ
ก็คือเราซักเดี๋ยวมันก็เลอะอีก
เออดอกตีเบะดูเราไม่ต้องซักมันสกปรกอยู่แล้ว
โอเคคุณพ่ออะไรสีอะไร
ตัวเราอะ
ก็สีเนื้อก็ได้
สีเนื้อ อันนี้คือสีเหนือเนาะ
เออ นั่นแหละ
สีครีม
สีครีมนั่นแหละสีเนื้อน่ะ
อันนี้มันสวย
คักบ่
อ่ะแม่
เอาไปเหยียบเงื่อนเนาะ
คักคัก มันยืดดีดี
เดี๋ยวเราลองใส่ดู
กูหนัก
ไม่ได้
ขอบคุณคุณต้นนะครับ ลองใส่ดูนะ
ขอบคุณพี่ต้นนะครับผม
ได้ปลอกแขนแล้วก็จะได้ใส่เสื้อแขนสั้นได้แล้ว
มันใส่ได้ไหมล่ะ ลองดู
ได้หนูใส่แล้ว
โอ้มันใส่มือด้วยด้วยเนี่ย
เอาไปลง
แกยังไงล่ะอีแม่
เอาแกก็ไม่เป็น
แกยังไง
ไม่มีแรงเนาะ
ครบยัง
อันนี้น่ะคู่หนึ่ง
โอ้มันเป็นคู่เลยบ่
คู่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มีมืออ่ะนี่
นี่นี่มันขาด
เอ๊ะจกเข้าไปแม่
นี่นี่นี่
โอ้นี่โอ้ผ้านิ่มมากเลยเนาะ
นั่นแหละตัวเข้าไป
โอ้สีขาวไม่มีคนเอาสีขาวเลยเนาะ
มันเลอะ
สีขาวมันจะเหมือนเราไปเดินพาเหรด
มัน
เออนั่นไงเราก็พากันไปเดินพาเลท เราก็เอาไว้ใส่เวลาไปข้างนอกกับลุงไงอืม
ใครยังไม่ได้
ไว้สำรองเผื่อไม่ได้พกแขนยาว
หนูได้แล้วสี่อันใช่
โอ้
ลุงเจมส์
ครับ เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนใจแล้ว
แอดแอนยังไม่ได้ค่ะแอดแอนยังไม่ได้
ปลา
แอนแอนสีอะไรคะ
สีดำชมพู
อันนี้มันคือปลอกแขนที่ใส่ไว้กันแดดเนาะ
มันมันคุมมือเลยนะ
อืม
ขนาดแขนแม่
เปลี่ยนละ
เพื่อ
ใหญ่ ๆยังใส่ได้
เปลี่ยนใจอีกแล้วขาว
เพื่อ
เจ้าก็แขนใหญ่ก็ใส่ได้หมด
เพื่อลืมใส่แขนยาว
เอาสีขาวมาคู่หนึ่ง
อันนี้เอาไปให้ลุงเห
นะ
ยายสมอนล่ะ
รอ
ลืมใส่แขนยาวก็เอาตัวปลอกแขนนี้มาใส่ท่านผู้ชม ก็เหมาะสำหรับการ
เอาเอาไปให้ลุงให้ป้า
ออกงานต่างๆ ตามลุงแล้วเจอแดดพอดี
จ่า
นะครับ
สีดำ นู่นนี้
นะ
นู่นนี่ไง
นั่นแหละ
คุณอะไรคุณลุงจิม
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะนี่
โอ้
ส่งมาเป็นร้อยเลยนะครับ
นี่มันคือปลอกแขนนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ไหลเทเข้ามาที่นี่นะฮะ
ยังเหลือเยอะแยะนะคะ ใครยังไม่ได้มาเด้อ
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
ใครใคร
ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนก็ได้พ่อ
สุดเซอร์ไพรส์นะครับผม
เอาไว้ให้เมเดย์หน่อยเด้อ
เดี๋ยวมีเข้ามา
ยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปสั้นนะ
พี่เมย์เอาสีหวานหวานๆสีฟ้าสีชมพู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว